ผมได้เดินทางไปท่องเที่ยวและทำบุญในเมืองนครราชสีมา เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจ จึงได้ค้นหาข้อมูลโบราณสถานในเมืองนครราชสีมา จึงพบว่าที่วัดใหม่อัมพวันมีโบสถ์เก่าอายุมากกว่า 100 ปี ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้ ซึ่งวัดตั้งอยู่ในเมืองติดริมถนนครับ เดินทางไปได้อย่างสะดวก ผมจึงถือโอกาสนี้พาทุกท่านไปเที่ยวชม
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ที่วัดใหม่อัมพวันอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ขับรถมานะ ผ่านถนนเนี่ยขับมาเรื่อยๆ แล้วก็เห็นซุ้มประตูวัดนะเลี้ยวเข้ามาเจอเลยนะครับ ตรงนี้โบสถ์เก่านะ คือตามประวัติวัดเนี่ยบอกว่ามีการก่อตั้งวัดที่นี่นะครับ ประมาณปีพุทธศักราช 2431 นะครับ สมัยรัชกาลที่ 5 นะ แล้วก็ โบสถ์หลังเนี้ย ก็ได้รับการบูรณะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในปี 2463 ก็มีอายุ100 ปีแล้วนะ เกิน100 ปีแล้ว ต่อมาครับโบสถ์นี้ก็ทรุดโทรมไปก็มีการสร้างอุโบสถหลังใหม่ครับด้านหลังผมตรงนี้ติดกัน แสดงว่าโบสถ์หลังนี้ครับก็มีความเก่าแก่นะเป็นโบราณสถานนะครับได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแล้ว เดี๋ยวพาไปชมด้านในครับ สวยงามมากเลยฮะ
วัดใหม่อัมพวันตั้งอยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมา ข้อมูลจากสำนักพระพุทธศาสนาบันทึกไว้ว่า แรกตั้งวัดในปีพุทธศักราช 2431 หรือสมัยรัชกาลที่ 5 มีโบราณสถานที่น่าสนใจคือโบสถ์เก่าที่มีอายุมากกว่า 100 ปี ที่ประตูทางเข้ามีปูนปั้นลายเครือเถา และรูปเหมือนพระเถระชื่อว่าพระอาจารย์พุทธ ร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาบูรณะโบสถ์หลังนี้เมื่อปีพุทธศักราช 2463 โบสถ์เก่าหลังนี้มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะอยุธยา ผสมผสานกับศิลปะพื้นถิ่น เป็นอาคารก่ออิฐถือปูน เจาะช่องหน้าต่าง 3 ช่อง มีประตูทั้งทางด้านหน้าและด้านหลังด้านละ 2 ประตู โครงหลังคาเป็นเครื่องไม้ มุงด้วยกระเบื้อง ไม่ประดับช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ซุ้มประตูด้านหลังประดับรูปเทพพนม ซุ้มหน้าต่างประดับรูปครุฑฐานโบสถ์แอ่นโค้งเล็กน้อย รอบโบสถ์มีฐานใบเสมา แต่ไม่พบใบเสมา ข้อมูลจากกรมศิลปากรกล่าวไว้ว่า เคยมีใบเสมาคู่สลักจากหินทรายแดง หน้าบันใช้ไม้กระดานตีทางยาวไม่ประดับลาย ผนังด้านหน้าโบสถ์ประดับลายปูนปั้นพันพฤกษา พญานาค และหลวงพ่อพุธผู้ที่ทำการบูรณะโบสถ์หลังนี้ ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปประธานปูนปั้นลงรักปิดทอง ปางมารวิชัย และมีลูกนิมิตของโบสถ์หลังนี้วางอยู่ด้านในครบทั้ง 8 ลูก วัดใหม่อัมพวัน เป็นโบราณสถานที่มีความงดงามผ่านกาลเวลามามากกว่า 100 ปี ที่สามารถเดินทางไปชมได้อย่างสะดวก ถ้ามีโอกาสเดินทางไปยังเมืองนครราชสีมา อย่าลืมแวะเที่ยวชมกันนะครับ